สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับร้อยบน 6 สูตรของเรานะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูดับร้อยบน 6 สูตรนะท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรเดิมทั้งหมดนะท่านผู้ชม <coughs> เรามาดูสูตรแรกกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ใช้ 10 บนบวกหน่วยบนบวก 5 คงที่ สูตรที่ 2 ใช้หน่วยล่างคูณ 2 บวก 7 คงที่ สูตรที่ 3 ใช้ หน่วยบนคูณ 3 บวก 9 คงที่นะครับ ก็ ส่วนสูตรที่ 4 สูตรที่ 5 สูตรที่ 6 เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 กันก่อนนะครับ ทั้ง 3 สูตรนี้ยังไม่หลุดท่านผู้ชมนะถือว่าเดินดีมากๆนะผมเอาสถิติมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน 19 งวดท่านผู้ชมเนื่องจากว่าสมุดเล่มเล็กนะท่านผู้ชมจริงๆอยากจะเอาสถิติมาให้ชมสัก 20 กว่างวดนู่นแหละแต่ว่า มันเล่มเล็กท่านผู้ชมนะก็ท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังดูเอาเองนะก็เขาเดินยาวกว่านี้นะครับ ก็มาให้ชมเพียง 19 งวดเท่านั้นนะผมใช้งวดที่ออก 757 เป็นงวดแรกเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูสถิติกันแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวเลยนะท่านผู้ชมครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3ท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้เดินดีมากท่านผู้ชม ทั้ง3สูตรนี่ก็ เดินมาหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมนะ เกือบ30งวดแล้วครับบางสูตรก็เดินยาวกว่านั้นนะครับ ลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับ เนี่ยครับ ทั้ง3สูตรนี้ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ งวดล่าสุดนะออกเนี่ย662ท่านผู้ชม ก็สูตร1นะให้ดับ1สูตร2ดับ5สูตร3นี้ดับ7ท่านผู้ชมนะ6หลักร้อยคือ6นะท่านผู้ชมดับ1 5 7ก็ ถือว่าผ่านทั้ง3สูตรนะท่านผู้ชมสูตร1สูตร2สูตร3ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวใส่สีหน่อยนะครับผ่านนะ สูตร2ดับ5ผ่านแล้วก็สูตร3ดับ7นะครับ ทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่1ตุลากันสำหรับสูตร1สูตร2สูตร3นะ <coughs> สูตรที่1ท่านผู้ชม10บน10บนก็คือ6นะครับ บวกหน่วยบนหน่วยบนก็คือ2แล้วก็บวก5คงที่นะ2บวก5ได้7อันนี้ก็ได้6นะครับ6บวก7ได้3ท่านผู้ชม6บวก7ได้3นะครับสูตรแรก สูตรที่2ใช้หน่วยล่างคูณ2บวก7หน่วยล่างก็คือ7 7 2 14 7 2 14บวก7คงที่นะครับ4บวก7ได้1ท่านผู้ชม สูตรที่2ดับ1นะครับ สูตรที่3หน่วยบนคูณ3บวก9คงที่ หน่วยบนก็คือ2 2 3เป็น6 2 3เป็น6 6บวก9คงที่นะครับ9บวก6ได้5ท่านผู้ชม ดับสูตรนี้ดับ สูตร3ดับ5นะ สูตรที่3ดับ5ท่านผู้ชมครับดับสูตรดับร้อยบนสูตร1สูตร2สูตร3สูตร1ดับ3สูตร2ดับ1สูตร3ดับ5ดับ1 3 5ท่านผู้ชมเลขคี่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะ1 3 5ผมเชื่อว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะมั่นใจว่าดับเอาอยู่1 3 5ยังไงก็ไม่น่ามาหลักร้อยตามสูตรของผมนะท่านผู้ชมนะ ก็ ยังไม่หลุดท่านผู้ชม3สูตรนี้ยังไม่หลุดนะ สำหรับท่านใดที่ชอบสูตรที่ยังไม่เคยผิดก็นี่ครับเลือกใช้3สูตรนี้นะทีนี้เราไปดูสูตร4สูตร5สูตร6ท่านผู้ชม <coughs> สูตร4นะท่านผู้ชมนะใช้ร้อยบนคูณ2บวก10บนบวกหน่วยล่าง สูตร5ใช้แสนคูณ2บวก4สูตร6ใช้10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างแล้วก็บวก1คงที่ ท่านผู้ชม สูตร4สูตร5สูตร6นี่มีหลุดนะครับก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าหลุดกี่งวดนะแล้วก็ผมจะยังใช้อยู่ไหมแล้วก็ดับตัวไหนนะครับ เรามาดูสถิติก็เช่นเดิมท่านผู้ชมใช้งวดที่ออก757เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มาดูสถิติกันเลยครับท่านผู้ชม ทั้ง3สูตรท่านผู้ชมสูตรที่1เฮ้ยสูตรที่4สูตรที่5นะ สูตร4สูตร5เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ดับตัวเดียวกันเลยท่านผู้ชมแล้วก็ผิด หลุดก็หลุดพร้อมกันเลยนะสูตร4สูตร5เนี่ยครับ นี่งวดแรกนะครับสำหรับสูตร4สูตรที่5พอมาสูตรที่6ท่านผู้ชม หลุดงวดแรกเหมือนกันนะ แล้วก็งวดล่าสุดท่านผู้ชมมาดูนี่ <coughs> สูตรที่4ผิด สูตรที่5ก็ผิดแล้วก็สูตรที่6ก็หลุดท่านผู้ชม สูตร4หลุด2งวดท่านผู้ชม แล้วก็งวดล่าสุดก็หลุดสูตร4สูตร5นะสูตรที่6ก็หลุดติดกัน2งวดเนี่ยท่านผู้ชม หลุดติดกัน2งวดนะครับก็ เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมครับว่าจะดับตัวไหนนะ สูตรที่4นะร้อยบนคูณ2ร้อยบนก็คือ6 6 2 12นะ10บน10บนก็คือ6บวกหน่วยล่างก็คือ7 6บวก7ได้3อันนี้ก็ได้2นะ3บวก2ได้5 3บวก2ได้5สูตรที่5ใช้แสนคูณ2บวก4นะแสนก็คือ6 6 2 12 6 2 12บวก4คงที่นะครับ4บวก2ได้6ท่านผู้ชม สูตรที่5ดับ6แล้วก็สูตรที่6 10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างแล้วก็บวก1 10บนก็คือ6หน่วยบนก็คือ2 10ล่างก็คือ3แล้วก็บวก1คงที่3บวก1ได้4 6บวก2ได้8 8บวก4ได้2ท่านผู้ชม ดับสูตร4สูตร5สูตร6ท่านผู้ชมดับ5 6 2ดับ5 6 2ทั้ง3สูตรนี่นะสูตร4สูตร5สูตร6หลุด งวดก่อนหลุด พร้อมใจกันหลุดทั้ง3สูตรเลยท่านผู้ชมแต่ทีนี้งวดนี้ท่านผู้ชมนะเรามาดู ดับ5สูตร4ดับ5ยังไม่เคยหลุดซ้ำนะสูตร4กับสูตร5ท่านผู้ชมเนี่ยครับ ยังไม่เคยหลุดซ้ำแต่สูตร6หลุดซ้ำ2งวดแล้วจะหลุดเป็นงวดที่3ไหมท่านผู้ชมนะจะหลุดเป็นงวดที่3ไหม2เนี่ย แล้วก็ท่านผู้ชมมาดูเนี่ยครับ5เนี่ยหลุดแล้วนะ เนี่ยครับดับนี้ยังไม่หลุดก็ดับ5เหมือนกันตัวเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ท่านผู้ชมนะ ดับสูตร1นี่ครับ ดับ3สูตร2ดับ1สูตร3ดับ5สูตร4ดับ5สูตร6ดับ6สูตร5ดับ6สูตร6ดับ2ท่านผู้ชมดับ1 2 3 5 6ท่านผู้ชม1 2 3 5 6ดับถึง5ตัวนะท่านผู้ชมนะ1 2 3 5 6 1 2 3 5 6ท่านผู้ชม เนี่ยครับ1 2 3 5 6ดับ5ตัวท่านผู้ชมครับสำหรับ ดับ ร้อยบน6สูตรงวดที่1ตุลา2567ดับ6สูตรท่านใดนะที่ชอบสูตรที่ยังไม่หลุดก็ให้ใช้สูตร1สูตร2สูตร3ส่วนท่านใดที่ คิดว่าหลุดแล้วไม่น่าหลุดซ้ำท่านผู้ชม ก็ใช้สูตร4สูตร5สูตร6นะเลือกใช้เอาก็ได้ถ้าท่านไม่ชอบสูตรที่ผิดนะท่านผู้ชมนะแต่ว่า ผมจะเลือกใช้ทั้ง6สูตรนะท่านผู้ชมนะผมจะเลือกใช้ทั้ง6สูตรนะ ผมจะใช้หมดเลยนะครับถึงแม้จะหลุดก็ตาม เพราะสูตรของผมมันไม่ได้มีแค่สูตรที่เอาลงให้อีกหลายสูตรก็คือค่อนข้างที่จะตรงกันนะตัวเดียวกันเลยท่านผู้ชมก็ผมมั่นใจว่า ถึงแม้จะหลุดแต่ผมก็มั่นใจว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำไม่น่าส่วนหลุด2งวดติดก็ไม่น่าจะหลุดอีกแล้วท่านผู้ชมนะสูตรอื่นๆก็อีกหลายสูตรก็ตรงกันนะดับร้อยงวดนี้ดับร้อยหกสูตร ดับ5ตัวดับ1 2 3 5 6ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่ท่านผู้ชมครับเลือกนำไปใช้นะท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปใช้ใครที่ชอบสูตรที่ยังไม่หลุดก็เลือก3สูตรนี้นะส่วนที่3สูตรก็ไม่ต้องใช้นะสำหรับท่านใดที่ชอบสูตรเดินดีนะก็ส่วนผมจะใช้ทั้ง6สูตรนะเป็นดับในการสรุปงวดนี้ท่านผู้ชมครับสำหรับดับร้อยบน6สูตรนะคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะท่านผู้ชมนะให้กำลังใจช่องสนับสนุนช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับสำหรับ คลิปหน้าผมจะมาสรุปบนนะท่านผู้ชมนะก็ วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้าสรุปบนสวัสดีครับ